มาพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเปิดเตาครับ เปิดเตา เปิดเตา ปิดไว้เป็น 4-5 มื้อแล้ว เกือบอาทิตย์หนึ่งแล้วนี่ ปิดไว้นะ ปิดไว้นานแล้วครับ เตาเย็นแล้ว สิเปิดเอาถ่านมื้อนี้ครับ ลุ้นกันว่าจะได้สักกี่กระสอบ <laughs> จึงเลือจะได้เถ้าเด้อ หรือจะได้ถ่านหรือเปล่านะ หรือจะเป็นฟืนนะ โอเค ขั้นแรกก็สิเอาดินออกก่อนเลยพี่น้องครับ เอาดินออกก่อน มีถุงมือเก่าๆ สักครู่ไหม มันมีฮากไผ่เด้ มันออกง่ายไง
โอ้ แห้งคักเด้อ มันซึม เอาอันนั่นออกก็แห้ง
มันเป็นอัน มันมีฮากไม้ไผ่นะ นี่เป็นแผ่น มันเลยดึงใส่กันเลย ดึงกันไว้
ก็ออกง่ายดีเด้อ
โอ้ อันเบ้อเร่อเลย
ครับ ครับ ไป
อึ๊บ
โอเค มาลุ้นกันค่ะว่าจะได้อะไร ได้ฟืนหรือได้ถ่าน นี่อยู่ตามนี้ เนื้อตาย ตรงนี้ได้บ่นี่
ได้ ง่ายมากเลย โอ้ ฟืนเข้าตาพี่น้อง <laughs> ได้อยู่นั่นเด้ มันก็หายไปเยอะเหมือนกันนะ
พ่อเอาไปโดนบ่ ย่านมันบ่ไหม้
ไม่หรอก คืนเดียวเอง
เออ คืน
เออ เดี๋ยวไข่แน่อยู่ด้วยล่ะ
โอ้
นั่นน่ะ นั่น เป็นแท่ง เป็นแท่งดีอยู่ ถ่านไหม้บ่คอ <laughs> โอเคเด้อ กรอกบรรจุถุงครับพี่น้อง ซุปหน่อยๆ มันน่าจะหายหมด ช่วงหน้าเตาช่วงนี้มันหายเบิด ดูแท่งถ่านเราหน่อยนะ เออ
สมบูรณ์
สมบูรณ์ สมบูรณ์ รู้สึกมันจะไหม้ไปเยอะนะ
อันน้อยๆ น่ะบ่ยังเลยเนี่ย เหลือแต่ซุ้มแบบใหญ่ๆ จังซี่เลย นี่เป็นก้อนงามอยู่ อันจะเหนียวบ่ไหม้
ไม่เป็นไร เจ้าก็คือสั่นแท้ <laughs> เดี๋ยวบ่สาร สองถุงแล้วพี่น้อง กำลังเย็บถุงอยู่ นี่เดี๋ยวขึ้นอะไรล่ะ
ตัวนี้บ่ ตัวนี้บ่
เดี๋ยว เดี๋ยว อ๋อ
เปียกเลย เปียก
แห้งแล้ว โอ้ ถุงขาด
บ่ค่อยมุ่นปานใดดอก มันมีแต่กลาง
หมานอยู่พี่น้อง <laughs> หมานอยู่ หมานอยู่ ได้สามถุง ไข่แน่อยู่ สามถุงยูเรียอยู่ อันนี้จุดท้ายอยู่ดากเตาบ่ติดไฟ บ่ละล่นนี่ มันเหลือเศษ <laughs> บาย บายบาย สวัสดีครับ ผลงานรวมๆ เตาว่างแล้ว เอาไปเห็นหูดอก เอาไปพี่น้อง สวัสดีครับ